ฉันนอนอยู่บนเตียงอย่างเบื่อหน่าย ฉันมองเห็นหนังสือพิมพ์ที่อยู่ข้างๆ บนนั้นแสดงปีปฏิทินสากล 2235 เมื่อ 200 กว่าปีก่อนโลกเกิดสงครามนิวเคลียร์ ระเบิดนิวเคลียร์นับหมื่นลูกฆ่าชีวิตประชากรกว่าครึ่ง และยังเปลี่ยนแปลงระบบนิเวศของทั้งดาวเคราะห์ ดังนั้นจึงเกิดเป็นโลกหลังหายนะในปัจจุบัน ตอนนั้นเองฉันถึงเข้าใจ ฉันไม่ได้ข้ามผ่านมิติ แต่เป็นเวลา ในขณะนั้นเองลีลูเดินกลับมาด้วยท่าทีมั่นใจ และวางกระเป๋าที่สะพายอยู่ลงบนพื้น ฉันรีบเปิดกระเป๋าอย่างอดใจไม่ไหว ภายในเผยให้เห็นทองคำ แสงสีทองสว่างจ้าจนเกือบทำให้ตาฉันพร่ามัว ฉันลูบทองคำทีละก้อนด้วยความตื่นเต้น แต่ลีลูมองฉันด้วยความสงสัย จากนั้นเธอหยิบหลอดยาขึ้นมาด้วยท่าทีขอโทษ อาหารของคุณมีมูลค่ามากกว่าทองคำพวกนี้มาก ดังนั้นฉันเลยตัดสินใจเองว่าแลกเป็นยาเสริมพลังระดับต่ำให้คุณ ฉันเห็นว่าคุณเป็นแค่คนธรรมดา ในโลกหลังหายนะนั้นอันตรายมาก ใช้สิ่งนี้แล้วคุณจะไม่ต้องกลัวซอมบี้ระดับต่ำอีกต่อไป ฉันไอออกมาเบาๆ พูดด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าว องค์กรของเราจริงๆแล้วแข็งแกร่งมาก ระหว่างการเดินทางจะไม่เจออันตรายอะไร สิ่งที่ยุ่งยากคือขั้นตอนการแลกเปลี่ยน ฉันไม่สามารถให้คนอื่นรู้ได้ว่าฉันอ่อนแอและไม่มีผู้สนับสนุน หลังจากการแลกเปลี่ยนเสร็จสิ้น ฉันก็สะพายกระเป๋าและเตรียมตัวออกไป ลีลูมองแผ่นหลังของฉันและค่อยๆตกตะลึง คนคนนี้ข้ามผ่านโลกที่ว่างเปล่าเพียงลำพังแต่กลับไม่เจออันตราย ตัวเขานั้นเต็มไปด้วยความลับจริงๆ แต่ในโลกหลังหายนะนี้ ใครกันที่จะไม่มีความลับ คิดไปลีลูก็เปิดห่อขนมเผ็ด จากนั้นใบหน้าที่หม่นหมองก็เปลี่ยนเป็นรอยยิ้ม ขอแค่เขาสามารถให้อาหารได้เรื่อยๆก็พอ สิ่งที่เรียกว่าขนมเผ็ดนี้อร่อยมากจริงๆ ฉันมาถึงสถานที่ที่ไม่มีผู้คน ใช้ความสามารถในการข้ามผ่านของแหวน ก็กลับมายังโลกแห่งความจริง ฉันที่กลับมาถึงห้อง หยิบทองคำออกมาจากกระเป๋า อดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมาเสียงดัง ทองคำยังอยู่กับฉันนี่ไม่ใช่ความฝันจริงๆ ฉันเก็บทองคำส่วนใหญ่ไว้ใต้เตียง หยิบออกมาส่วนเล็กๆตั้งใจจะเริ่มแลกเปลี่ยนทีละนิด จากนั้นฉันมองไปที่ยาเสริมพลังบนพื้น นึกถึงคำพูดของลีลู ร่างกายของฉันในโลกหลังหายนะยังอ่อนแอเกินไป เพื่อที่จะยืนหยัดในโลกที่ว่างเปล่าในอนาคต ฉันไม่ลังเลและฉีดมันลงไป เพียงชั่วพริบตา หัวใจของฉันเจ็บปวดอย่างรุนแรง ทันใดนั้นร่างกายก็ชักกระตุกและล้มลงกับพื้น ทั่วทั้งร่างเหมือนกระดูกหักแล้วเกิดใหม่ ความเจ็บปวดและอาการคันจากการฟื้นตัวทำให้ฉันเกือบเสียสติ ผ่านไป